Joy's Day สัปดาห์นี้ทุลี่จะพาทุกคนมาเที่ยวชมตลาดหัวตะเข้กันค่ะ ตลาดเก่าแก่ที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางชุมชนริมน้ำที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และเรื่องราวแห่งอดีตที่ยังคงมีชีวิตชีวา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะฮลี่ก็อยู่ที่ตลาดเก่าหัวตะเข้นะคะ ที่นี่นะคะอยู่ที่ริมคลองนะคะในเขตลาดกระบังค่ะ พูดได้เลยนะคะว่าที่นี่นะคะมีทั้งบรรยากาศชุมชนเก่าแก่นะคะ แล้วก็เสน่ห์วิถีชีวิตที่แสนเรียบง่ายของคนที่นี่นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะหนีความวุ่นวายจากเมืองใหญ่นะคะ ก็สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจและชมธรรมชาติได้ที่นี่เลยค่ะ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไรไปตามไปกัน ตอนนี้ค่ะทุกคนตอนนี้ทูก็กำลังจะเดินไปที่ร้านสี่แยกหัวตะเข้นะเขาบอกว่าเป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็เป็นโฮมสเตย์ด้วย ซึ่งหน้าตาจะเป็นไงก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาบอกมานะคะเรายังไม่เคยเห็นเลย ตอนแรกเราเรามองจากข้างนอกเรายังคิดว่าตรงเนี้ยมันเป็นตลาดร้างอยู่แหละมันแบบ คิดว่าไม่มีคนมาเดินนะ เพราะว่ามันเป็นตลาดที่เป็นตลาดริมคลองในเขตลาดกระบัง ซึ่งแบบมันชันชานเมืองคือใกล้ใกล้ออกไปจากนอกเมืองละแล้วคนแล้วคนไม่เยอะเลยเนาะคนไม่เยอะด้วยนะคะ ค่อนข้างใหญ่อยู่เด้อ ตลาดอ่ะก็ใหญ่อยู่เด้อไม่ได้เล็กเด้อนี่มีอะไรก็ไม่รู้นี่คือร้านอะไรอ่ะ อุ้ย ขนมโป๊งเหน่ง ไม่รู้จักอ่ะ อุ้ยขนมโป๊งเหน่ง เราเคยเห็นนะแต่เราไม่เคยทานเหมือนกัน ดูดิ น่ารักว่ะหน้าตาเหมือนไข่พะโล้เสียบไม้เลย <laughs> ทุกคนมันไม่ต้องไปไกลถึงในเมืองเลยนะคือมาในนี้ก็ได้แบบว่าบางคนอย่างเงี้ยจะชอบไปถ่ายรูปแบบว่าที่เขาฮิตกันอะแบบพวกวัดในเมืองแล้วเราก็ต้องไปฝ่ารถเยอะๆใช่ไหมหนีมานี่ก็ได้นะหรือใครที่อยู่แถวๆเนี้ยก็มาตลาดนี้ก็ได้นะเนี่ยมันมันมีของแบบเห็นปะเธอ เออมีเป็นขนมโบราณเยอะอะเยอะแบบไม่ต้องไปตามงานไหนเลยอันนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ร้านสี่แยกหัวจะเข้นะคะแล้วก็แต่มันยังไม่ถึงสักทีอะทุกคนเพราะว่ามันไปสุดนู่นเลยครูก็เลยว่าจะแวะร้านคาเฟ่หน่อยเอานี้ดีกว่า ร้านนี้ดีกว่า
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
เอ่อคุณพี่มีอ่าเมนูอะไร
อยากกินกาแฟไหมวันนี้
อ่าได้ถามขนาดนี้ก็
ได้สิวันนี้ก็จะเป็นกาแฟจากน่านนะ
ทานค่ะ
บ้านดอนเจดีย์อำเภอปัวซึ่งเป็นกาแฟที่เกษตรกรรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชน
โอ้กาแฟจากน่าน
ปลูกแล้วก็คั่วแล้วก็ส่งมาให้เรา
อ๋อ ด้านพี่จัดมาเลยค่ะหนึ่ง
ได้ที่เราเลือกชุมชนเนี้ยเพราะว่าเขาดูแลป่าดีดูแลต้นน้ำดีเราก็เลยอยากได้กาแฟเขามาให้คนในปลายน้ำกิน จะได้ช่วยเหลือคนต้นน้ำด้วย
อ๋อหนู หนูถามหน่อยได้ไหมคะพอดีหนูอะเป็นคนที่แบบไม่ได้ค่อยรู้เรื่องนี้นะแต่ว่าปลูกดีกับอันนี้ไม่ดีแล้วมันเกี่ยวกับเมล็ดกาแฟด้วยเหรอคะ
ได้สิ อืม อ่าเราไม่ได้มองเรื่องรสชาติอร่อย มากที่สุดหรือว่าติดตลาดมากที่สุดแต่เรามองเรื่องเขาดูแลป่าดูแลต้นน้ำยังไงเราเราเคยสังเกตไหมวิธีการ ปลูกต้นไม้ปลูกผักทำเกษตรบางส่วนเขาจะโค่นต้นไม้ เพื่อที่จะปลูกข้าวโพดปลูกกะหล่ำหรือปลูกพืชเชิงเดี่ยวแต่กาแฟบางพื้นที่จะเป็นพื้นที่ที่เป็นป่าชุมชนป่าดิบชื้นอยู่แล้วเขาก็จะปลูกกาแฟแซมพวกป่าดิบชื้นป่าชุมชนสมบูรณ์ใช่ไหมตาน้ำก็จะมีเยอะขึ้นก็จะเป็นแหล่งน้ำทางธรรมชาติเกษตรกรเขาก็ดูแลป่าดูแลน้ำดีแล้วก็จะได้ผลผลิตกาแฟมาเพราะกาแฟอย่างอาราบิก้าเนี่ยก็จะใช้แสงแดดรำไรในการเจริญเติบโต
อืม อืม
นี่ก็คือเหตุผลที่เราเดินทางไป
โห
แหล่งผลิตเองแล้วก็ไปพูดคุยกับเกษตรกรเอง
โหซับซ้อนมากค่ะคุณพี่
ใช่อ่ะจับอย่างนี้แล้วก็หมุนเรื่อยๆมาแลกกันเดี๋ยวเราถ่ายให้
เอ้ย อันนี้ อ่าได้ค่ะอันนี้คือคุณพี่บด อย่างนี้เหรอ
ใช่ ที่เราอยากให้ลูกค้าบดเองหนึ่งจะได้กลิ่นของกาแฟที่ชัดอโรมาต่างๆก็จะออกมาชัดมาก
อ๋อแล้ว
เสพเสพกลิ่นก่อนทาน
เฮ้ยคุณพี่เขาถ่ายให้ด้วยอ่ะทุกคนดูดิ คือทำไมคุณพี่ไม่ใช้เครื่องอะคะแบบ
เราตั้งใจที่จะเป็น slow bar พอ
มันจะยากกว่าไหม
slow แล้วเราก็จะได้มีเวลาพูดคุยกันมากขึ้นอย่างน้อยอย่างวันนี้เราก็จะได้เล่าเรื่องของเกษตรกรที่ปลูกกาแฟในป่าให้ได้ฟัง
โหพี่ชิลมาก
แล้วก็จะได้เราอยากให้รู้สึกภูมิใจกับการได้ดื่มกาแฟแก้วเนี้ยว่าเอ๊ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยดูแลป่านะ
แต่ถ้ากาแฟแก้วนี้ออกมาหนูจะหนูจะหนูสัญญาว่าหนูจะดื่มให้หมดนะคะพี่
โอ้ดีใจครับผม
หนูรู้สึกเหนื่อยมากเลยค่ะกว่าจะได้กาแฟแก้วหนึ่ง
มางานแรกกันเดี๋ยวเราช่วย
เอาพี่แก้วแรกกันดีกว่า โห เข้าใจคุณพี่แล้ว มีความสุขขนาดไหน
ก็ตั้งใจจริงๆที่จะเป็น slow bar พอ slow แล้วเราก็ เนี่ยแหละอย่างที่คุยกันมีเวลาเยอะขึ้น
นี่คนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอเมริกาโน่แบบเข้มปัด
ประมาณนั้น
ใช่ไหม เข้มปัด
ใช่กาแฟดำเข้มๆแล้วกันขอใช้คำนี้
หอมมาก หืม
เป็นไง ชอบไหม
ทั้งกลิ่นทั้งรสชาติคือแบบว่า ลืม <laughs> เนี่ยหนูบอกไม่ถูกลืม
ชอบก็ดีใจ
ทานได้นะมันไม่ได้ทานยากอะสำหรับหนู
ตัวนี้จะเป็นคั่วกลางเกือบเข้มก็จะมีความขมเข้มแต่ไม่ไม่ได้มีกลิ่นไหม้ติดออกมามากนัก
อันนี้คือคือทำอะไรอีกรอบคะ
อันนี้เสร็จแล้วครับผมก็กาแฟทั้งหมดที่จะถูกสกัดออกมา
แล้วอันนี้เราจะใช้ไปทำอะไร
อันนี้ ถ้าอยากง่ายที่สุดเลยแล้วก็เอาหมักแล้วก็ทำเป็นส่วนผสมในการทำดินเพาะต้นกล้า ถ้าจะขั้นตอนเพิ่มหน่อยสามารถทำสบู่ได้สามารถทำถ่านได้ ตากแห้งแล้วทำเป็นดูดซับกลิ่นในตู้เย็น ดูดซับกลิ่นในตู้เก็บรองเท้าได้
กาแฟมีประโยชน์
คุณสมบัติตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนถ่านที่เป็นคาร์บอน
อืม ถึงแล้วนะคะนี่ค่ะร้านสี่แยกหัวตะเข้นะคะนี่ทุกคนก็คือเดินตรงมาสุดสุดเลยแบบสุดซอยเลยนะคะนี่คืออยู่สุดซอยจริงเดินเข้ามาปุ๊บ เดินเข้ามาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วเดินมาสุดนี่หัวตะเข้ค่ะ อาหารร้านนี้เขาบอกเขาเขียนเป็นเมนูมาให้เลยทุกคน ข้าวปลาแกะข้าวหมูกรอบ ก็คือถ้าไม่มีนอกเหนือจากนี้คือ เขาไม่ขายหรอวะคือไม่มีนอกเหนือจากนี้ก็คือเขาไม่ไม่น่าจะมีให้แหละไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน โอเคค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะลี่ก็อยู่ที่ร้านสี่แยกหัวตะเข้แล้วนะคะแล้วนี่ก็คือ signature ของเขาอะค่ะเมนูข้าวปลาแกะนะคะแล้วก็ passion fruit นะคะเป็นเมนูอิตาเลียนโซดาจริงๆคือที่เนี่ยคือมีอาหารหลายเมนูมากเลยนะคะแต่ตอนแรกเนี่ยที่เราเข้ามาซึ่งเราจะเห็นว่าข้าวเป็นเมนูข้าวปลาแกะที่เขาแปะไว้หน้าร้านนะคะจริงๆอันนั้นน่ะมันเป็นเมนู signature ของเขาเฉยๆนะคะจริงๆแล้วในร้านเนี้ยคือมีเมนูอีกเยอะมากเลยซึ่งเราอยากจะทานอย่างอื่นนอกเหนือจากข้าวปลาแกะก็สั่งได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทานเราเราลองมาชิมกันเลยดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะเราจะมาเริ่มชิมจากตัวปลาก่อนนะคะว่าว่าจะอร่อยไหมนะคะเพราะเขาบอกว่าเป็น signature ซึ่งข้าวปลาแกะเราก็ไม่เคยเจอ อาจจะหยิบมาอย่างนี้ก็ได้ อืม อืม ความเนื้อปลาคือสดมากนะคะ สดมาก สมและที่ที่ตั้งอยู่ริมริมคลองนะคะ คือถ้าไม่บอกนี่คือนึกว่าจับปลาจาก จากคลองแล้วมาทอดให้เลยนะคะคืออร่อยมาก อืม อร่อยค่ะ สดเหมือนหยิบมาเลย เหมือนหยิบมาแล้วทอดเลยนะคะสำหรับใครที่ อยากจะมานะคะ ก็แนะนำร้านนี้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ค่อนข้างที่จะน่านั่งนะคะ เพราะว่าเนาะถ้ามาแล้วแบบว่าไม่ได้ไม่ได้จะสั่งอะไรทาน ก็สามารถสั่งแค่น้ำหรือว่ามานั่งทำงานตรงริมคลอง มาถ่ายรูปหรือพายแม้กระทั่งพายเรือตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าชะโงกหน้าไปก็เจอเรือตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคน สะดวกมากค่ะ สบายมาก ทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ร้านไอจอยสตูดิโอแล้วเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูเลยค่ะ นี่ อันนี้ใครอะเจ้าของร้านหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์เขาเลยค่ะทุกคนไป พี่สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อันนี้พี่ใช่พี่เจ้าของไอไอจอยสตูดิโอไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ ผมชื่อโจครับ เป็นเจ้าของ iJoy Studio ครับ
แล้วที่นี่คือเขามีแบบทำอะไรบ้างคะนอกจาก
อ่าที่นี่เป็นสตูดิโอทำงานของผมเองอะนะครับ ก็คือว่าอ่าเราเป็นคนทำงานศิลปะเนาะวาดรูประบายสีอะไรแบบนี้ แต่ว่าเป็นสตูดิโอที่เปิดพื้นที่ให้คนที่สนใจอยากจะมาวาดรูปหรือว่าทำกิจกรรมอะไรเงี้ยมาใช้พื้นที่ได้
อ๋อแล้วคือมันจะเป็นแบบ วาดรูปแบบนี้เหรอคะพี่
ใช่ครับผมเป็นวาดรูปสีอะคริลิกบนเฟรม
มี
canvas อะครับ
อ่าก็คือจะมีทั้งทำสร้อยกับวาดรูปใช่ไหมคะพี่
ครับผมมีร้อยลูกปัดด้วย
แล้วไอ อย่างวาดรูปแบบนี้มีแบบตั้งแต่ไซส์เล็กสุดถึงไซส์ใหญ่สุดนี่ประมาณไซส์ไหนบ้างคะ
อ่าจะมีให้เลือก สามสี่ แบบนะครับ จะมีด้านนู้นเป็น อ่ามีเฟรมวงกลมสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้ลูกค้าได้เลือกกัน
แล้วอย่างราคานี่มันเท่ากันหมดเลยไหมคะหรือว่า
ที่ร้านมีราคาเดียวเลยครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
เฟรมละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับ สีใช้ได้เต็มที่ไม่จำกัดไม่จำกัดเวลา
อันนี้ถ้าสมมติว่าหนู paint ไม่เป็นนี่คุณพี่สอนหนูได้ไหม
เรียกว่าแนะนำดีกว่าครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมีแบบที่อยากจะวาดกันมาอยู่แล้ว
แนะนำ แล้วคุณพี่เคยเจอลูกค้าแบบว่า วาดไม่ค่อยเป็นแล้วแบบเออคุณพี่ทำให้หน่อยอะไรอย่างงี้ได้ไหมแบบ
กติกาของที่นี่คือไม่ทำให้ครับ
อ๋อคือทำเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นการสาธิตอะไรเงี้ยผมจะทำ บนอันอื่น แล้วก็ให้ลูกค้าทำลงมือด้วยตัวเอง
อุ้ยน่าอยากอยากทำแล้วอะแต่คือหนูแบบเป็นคนที่วาดรูปแย่มาก <laughs> พี่ช่วยแนะนำหนูนะ
จริงๆวาดรูปมันอยู่ที่ความพึงพอใจเราอะครับ ก็คือถ้าเราชอบก็คือจบเลย
หนูไม่ค่อยมีศิลปะเลยพี่ต้องแนะนำสีให้หนูได้ไหมว่าใช้บ้างอะไร
ได้ครับได้ครับสบายมาก
ได้ หนูไปทำได้เลยได้ไหมคะเนี่ย
ได้ครับผม
ทำได้เลยไหม
ได้เลยฮะ
ไปเดี๋ยวไปทำกันดีกว่า
เดี๋ยวดูอุปกรณ์ด้านนู้นได้ครับ
ไปเลยค่ะ เราต้องเอาแบบง่ายๆนะทุกคนเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไอ้ท้องฟ้าเนี่ยปล่อยคนเก่งเขาทำ <laughs> นี้มันจะง่ายไหม <laughs> ง่ายไปอาจจะง่ายไป เราจะเอาแบบนี้ค่ะ เราจะเอาเป็นแบบ แบบนี้ละกันน่ารักดี ทาดา เป็นน้องหอยทาก ซึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเรา เราจะดีไซน์น้องเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเพราะว่าแน่นอนค่ะออกมาไม่เหมือนกันแน่นอนเพราะว่าไม่ใช่แบบไม่ใช่อยากจะเอา signature นะวาดไม่เหมือนเขาค่ะ <laughs> วาดไม่เหมือนนะคะ อ่ะเดี๋ยวทำมันเลย ทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะทูก็อยู่กับพี่เปานะคะเจ้าของแมวริมคลองนั่นเองค่ะพี่เปาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่เปาแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
พี่เปานะเป็นเจ้าของร้านสี่แยกหัวตะเข้คาเฟ่แอนด์เกสต์เฮาส์ที่ตลาดหัวตะเข้ แล้วก็เป็นเจ้าของเพจแมวริมคลอง
อ่าพี่เปาช่วยเล่าจุดเริ่มต้นของแมวริมคลองให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็น่าจะน่าจะเริ่มมาจากการที่พี่มาเปิดร้านที่นี่เมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว แล้วก็เราพบว่ามันมีปัญหาเรื่องหนูเข้ามากัดนู่นกัดนี่อะไรเงี้ยฮะเราก็เลยคิดว่าเออการเลี้ยงแมวน่าจะทำให้ปัญหาเนี่ยมันลดน้อยลง ก็พอเราเลี้ยงแมวใช่ไหมก็คือมีอยู่วันหนึ่งคือตอนเช้าทุกเช้าเนี่ยพี่ต้องพายเรือไปซื้อของที่ตลาด ทีนี้เราก็ลงเรือ ลงเรือเสร็จแล้วแมวอ่ะตอนนั้นเขาจะเป็นลูกแมวอยู่เขาก็เดินตาม เดินตามมาแล้วก็เลยแบบเอ้าคือเราไม่เคยคิดที่จะพาเขาลงเรือเลยแต่พอเขาแบบเหมือนอยากจะไปด้วยเงี้ยเราก็เลยลองเรียกเขาดูอ้าวเมียวเมียวมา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 อะไรเงี้ย
แล้วเขาก็ลงมากับ
แล้วเขาก็กระโดดลงเรือ
เอ๊ะแต่แมวปกติคือมันกลัวน้ำไม่ใช่เหรอคะหรือแบบ
มันอาจจะเพราะว่าเราเลี้ยงเขาอ่ะคือในสภาพแวดล้อมของเราอ่ะคือมันมันติดคลองเขาก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องอะไรเรื่องธรรมดาอะไรเงี้ย
อืม
อ่าทีนี้พอเขากระโดดมาเรือเราอย่างเงี้ยเราก็เลยอ้าวไหนใครบอกแมวกลัวน้ำคือเราก็คิดเหมือนทุกคนนี่แหละว่าเฮ้ยแมวมันต้องกลัวน้ำใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยเปลี่ยนความคิดเราว่าเอ้ามันก็ไม่ได้กลัวน้ำนี่นา
ค่ะ
อ่าก็เริ่มจากอันนั้น
ค่ะแล้วแบบว่ามันแล้วที่นี่มันเป็นร้านหรือแบบเป็นที่พายเรือเนี่ยได้ได้ยังไงคะแบบว่า
ก็ที่เนี่ยข้างบนมันเป็นเกสต์เฮาส์
ค่ะ
ทีนี้หลังจากที่เราเริ่มพายเรือแล้วเนี่ยน่าจะประมาณเจ็ดไม่ต่ำกว่าเจ็ดปีอะที่เราเริ่มพายพาเขาลงเรือนั่งเรือไปกับเราอะ
อืม
แล้วก็คือพอเรารู้สึกว่าเขาชอบเงี้ยทุกวันเราก็เลยต้องทำเป็นกิจวัตรพอเย็นมาก็ จะพาเขานั่งเรือแล้วก็พายปรากฏพายไปพายมาเราดูปฏิกิริยาของคนที่อยู่บนฝั่งอ่ะกลายเป็นว่าเหมือนเขาอาจจะไม่เคยเห็นคนที่มาเที่ยวที่ตลาดเนี้ยกลายเป็นว่าพอเห็นเราแล้วเขาก็แบบวิแบบ
คือเขาสนใจเหรอคะ
หยิบ กล้องขึ้นมาถ่ายรูปแล้วก็ยิ้มอะไรเงี้ยคือมันเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นอ่ะ
ค่ะแล้วทุกวันนี้ก็คือเห็นพี่บอกว่าแบบมีชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวมาเที่ยวนี่ก็คือต้องจองคิวยังไงบ้างคะเรือที่นี่
ต่างชาติเนี่ยมันเริ่มมาจากเมื่อสักเกือบปีแล้ว ก็มีแขกชาวจีนก็มาพักที่เกสต์เฮาส์เราพอลงเรือเขาก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยคือเราเราไม่รู้หรอกโลกโซเชียลของจีนน่ะคือมันเป็นยังไงเขาอ่ะถ่ายคลิปไปแล้วก็เอาไปลงใน Facebook ก่อนที่เขาจะ check out เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเตือน เขาบอกว่าถ้ามีคนจีนติดต่อมาเยอะๆไม่ต้องแปลกใจนะ อืม นั่นแหละก็คือหลังจากนั้นก็คือโอ้โหตอบกันไม่ทันจนถึง
<laughs> อ๋อคือบึ้มเลยถึง
จนถึงทุกวันนี้ก็คือน่าจะน่าจะเกือบปีละ
โอ้โห
อ่ะที่มีแขกคนจีนอ่ะ มามาที่นี่
สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาพายเรือเหมือนที่ทูมาที่นี่นะคะก็สามารถติดต่อได้ทางที่ไหนคะพี่เปาเดี๋ยว
ถ้าเป็นเพจร้านเนี่ยก็สามารถติดต่อเรื่องที่พักได้ด้วย
ค่ะ
เขาชื่อว่าสี่แยกหัวตะเข้คาเฟ่แอนด์เกสต์เฮาส์
ค่ะ
ส่วนเพจแมวก็ชื่อแมวริมคลอง สามารถ search ได้ใน Facebook อ่าก็ติดต่อมาได้ทั้งทั้งสองเพจครับ
โอเคค่ะทุกคนแล้วไหนๆนะคะได้รู้ข้อมูลรู้ลึกถึงอ่าเรื่องแมวริมคลองนะคะเดี๋ยวหนูขอลองลงเรือหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
จัดเลยไหมคะ
อ่ะ
ไป
ไป
ไปเลยค่ะ นี่เราก็ลงมาแล้ว แมวแมวกัดไหมอะคะไม่ไม่กัดโอเค โอ้ยแมวที่นี่ก็ไม่ดุเหมือนกันนะเนี่ย ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิ เพราะปกติอะแมวมันกลัวน้ำใช่ไหมพี่เพราะว่าหนูเห็นอะแมวแบบ <coughs> แมวทั่วไปคือเขาแบบไม่ชอบการอาบน้ำมากๆเลยอะแล้วแบบดู
เขาก็ลงตั้งแต่ตัวเล็ก
โอ้โหทุกคนดูสิ
ตัวทุกตัวถ้าเราได้เข้ามาใหม่ๆอายุสองสามเดือน
ดูสิ
แล้วก็พาเขาลง
จริงเหรอคะแล้วมันจะไม่กระโดดหนีออกไปเหรอ
ก็อาจจะมีบ้างแรกๆก็คือ
อ้าวแล้วทำไงคะพี่
การตกน้ำอ่ะก็คือทำให้เขารู้จักน้ำ
ก็คือให้เขากระโดดไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าเขาตกก็คือเขาปล่อยตก
เขาตายแล้วพี่
เพราะว่าสัญชาตญาณของแมวคือเขาว่ายน้ำได้ได้อยู่แล้ว
อ๋อ ฮะมันกระโดดได้
ก็มา
แมวกระโดดได้ด้วย
เขาก็มา
เฮ้ย ว้ายเก่งอะ
เขาจะกระโดดไปกระโดดมา
แมวเก่งกว่าหนูอีกอะ เขาบอกว่าตัวนี้ดุหน่อย แต่มันมานั่งข้างดิฉัน นี่น้องน่ารักมากเลยนะตัวนี้เหมือนเสือเลยสวยด้วยนะ อันนี้คือเป็นแมวจรหมดเลยไหมคะพี่
ใช่ครับ
อืม เพิ่งรู้นะว่าแมวจรนี่ อ้วนอุดมสมบูรณ์แบบนี้แล้วก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน เธอดูดิแมวจรนั่นลายสวยเหมือนกันนะ น่ารักไหม ทุกคน อืมดูสิ ไอแมวน้อย แมวน้อย ไม่เปล่าค่ะปกติอันนี้เขาแบบว่าเวลาเวลาพายเรืออันเนี้ยที่ต้องพายแล้วต้องมีแมวลงไปด้วยเขามีประมาณเป็นกี่รอบอะคะ
ประมาณ อ่าห้าโมงสี่โมงครึ่งกับห้าโมงครึ่ง
อ๋อสี่โมงครึ่งกับห้าโมงครึ่ง
ต้องจองล่วงหน้าเพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนจองมาเยอะมาก
โอ้จองได้ทางไหนบ้างคะพี่
ต้องเพจนะครับ
ทางเพจเลยใช่ไหม
ต้องเพจแมวดิจิตอล
ทุกคนคือถ้าใครจะมาพายเรือกับน้องแมวที่นี่นะทุกคนเธอต้องจองล่วงหน้าประมาณสองอาทิตย์เลยนะทุกคนคือ คิวแน่นมากเห็นแบบนี้นะคะคือดังมากแล้วนะน้อง น้องไหนเนี่ย น้องโกโก้
หลังจากที่ทุลี่พาทุกคนไปเที่ยวที่ตลาดหัวตะเข้มาทั้งวันแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบและก็ enjoy เหมือนที่ทุลี่ชอบนะคะ และก็หวังว่าทุกคนจะได้สัมผัสถึงเสน่ห์ของตลาดหัวตะเข้ในทั้งแง่ของวัฒนธรรม วิถีชีวิต และบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์สุดๆเลยค่ะ และความน่ารักของบรรดาน้องแมวที่เกาะอยู่หัวเรือนะคะ ถ้าทุกคนมีโอกาสนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ